สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่องภูริ and Fun Family กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้ก็คือวันลอยกระทงนี่เองนะครับผมนี่กระทงนะครับ อันนี้เป็นของผม อันนี้เป็นของพ่อกับแม่นะครับ พ่อกับแม่ลอยด้วยกัน งั้นเราอะไปลอยกระทงดีกว่านะคะ ไปกันเลย let's go วันนี้เราก็มาถึงตรงนี้ที่ลอยกระทงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากำลังจะไปลอยกระทงอยู่นะครับผม โอเค งั้นเรามาลอยกันเลยดีกว่านะครับผม
เอาไหมเอาเปล่า เดี๋ยว เอาปานมาเป็นตาอ่อนอ่อนคือบ่เห็นแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยจะพอดมก่อนเห็นแต่น้อยจะพอเดียวเบิ่งก่อนเดียวนี่ข้าก่อนละมีแฟนแล้วไปมีไปละมีแฟนแล้วไป ไปละมีแฟนแล้วไปเอาไม่คนรอต้องอายเอาได้บ่ เอามาน้องมาละเป็นปัญญาละของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไปเย้าเย้าพี่จะพาไปขึ้นรถไปไหนไปไหนไปแล้วก็สิ ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกตามไปมากอกพี่ไปขันน้ำเด้อไปน้ำที่โมละ ไปน้ำที่โมละน้องถึงว่าได้สมองพี่ที่มาเดียวทักน้องคนเดียวมาแล้วใจข้างในใจอายนั่นแหละน้องนั่นแหละนางนอนใน และนอนในนี่นะพี่ขอสัญญาหักจริงแค่พี่ขอสัญญาหักจริง หักจริง ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ลองครับ
ผมลอยกระทงเสร็จแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย